โท
สำหรับเด็กเล็ก
มาให้นะครับ
อันนี้ไม่สูงมาก แต่ว่าอันนั้นเป็นหน้าผาเลย
ขึ้นตรงวัดใหญ่
แล้วต้องแบบ รองเท้าให้มันแบบ
ครับปากทาง
คล้ายๆกับรองเท้าเกาะดินอ่ะ
แล้ว พี่ติดต่อได้ที่ไหน
อ๋อ อันนี้ก็ต้องติดต่อกับตรงนี้เลย
มาถึงแล้วก็ขึ้นไปทำบุญกันก่อนชมต้นไม้ใหญ่กันก่อนมาเคยมายังจ๊ะ
อ๋อ อ๋อติดต่อมัคคุเทศก์ไปใช่ไหม
อันนี้มีเหรียญไหมคะเดี๋ยวพาไปดูเหรียญ
โอ้ที่นี่สวยมากนะครับ
ไม่มี
เบอร์โท
<laughs> โอเคตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
แล้วเบอร์โทรกำนันเลย ก็จะมีตรงนี้
สำนักปฏิบัติธรรมปัญจมณีรัตนาค่ะ แล้วหยุดก่อนค่ะมีลิงละ
อ๋อ นี่ตอนนี้นะฮะ
หนูๆนะครับถ้าว่าลิงตัวใหญ่มาเราเอาไม่อยู่เรียกนะลูกต้องเรียกคนโต่นะ
เรา นี ตอนนี้เราก็
เบอร์บนครับของกำนันสมบูรณ์สว่างอารมณ์
มาที่ ถ้ำ เขาจะอางนะฮะตอนนี้เราจะขึ้นไปไหว้พระด้านบน
ตัวนี้นะ
เลยต้องจ้าง
โทรติดต่อได้เลยนะเราทำบุญตรงนี้เสร็จมีก็ส่งเบอร์มาหาเรานะครับเราจะขึ้น
มือปืนมาด้วยนะครับ นี่
นะครับ
มือปืนของเราน้องวาวานะฮะ
มาค่ะ
นี่
จะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเรามีเด็ก
อันนี้พนมมือไหว้ก่อน
พาไป
น้องแนะนำต้องไหว้
ตามเข้าไปลูก
อันนี้พี่ระวังหล่นนะ
ไม่ต้องกลัวเรามีปืนหนังสติ๊กอยู่นะ ถ้าว่าลิงเยอะเดี๋ยวเราให้มัคคุเทศก์ คนโตนั้นขึ้นไปส่งด้วยนะครับ
แหม
เราต้องดูแล นะฮะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ฮะ
นักท่องเที่ยวให้ดี
อันนี้เหรอ
เป็นมือปืนใช่ไหม
ที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อันนี้ลิงนี่จะมากวนตลอดใช่ไหม
กลับไปที่อื่นก็จะไม่มีแบบนี้นะก็จะปล่อยให้เราเที่ยวแล้วลิงก็มาล้อมเราเยอะเลยนะฮะปัญหาที่เรากลัวก็คือกลัวตลอดนะครับ
อ๋อ
แต่เด็กๆชุดนี้ก็จะถ่ายภาพเก่งนะถ่ายภาพสวยนะครับก็
นี่บรรยากาศ โดยรอบนะฮะ
มีกล้องมาส่งเขาได้เลยนะ ถ้าเรามาเที่ยวแล้วไม่ต้องรีบร้อนเรามีมัคคุเทศก์คอยดูแล
นี่
แล้วก็ใช้เขาได้เลยพูดคุยได้ถามได้
ตอนนี้มือ
ประตูบุญประเทศนะครับความใหญ่ระดับ5ของประเทศนะครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนนะแต่
แล้วขึ้นไปด้านบนไปปิดทองปิดทองรอยพุทธบาทปิดทองพระสมประสงค์มุจริต
นี่จ้างมือปืน
ปิดทองพระศรีวลีขอพรจากเทพพญานาคมรกตขอพรจากพระธาตุพวงทองมณีรัตนานะครับ แล้วก็ใส่บาตรนะพระประจำวันนะครับแล้วก็พบกับบัวสี่เหล่าสวยงามด้านบนนะครับผมเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ครับที่นี่จะมีคนดูแลเรื่องสัตว์ป่านี่แหละนะเขาเลยติดใจรสชาติของอาหารของมนุษย์
เออสาม
3 ครั้ง
ทำให้เขาเศร้าแล้วเก็บอาหารจากทางวัดนะครับ เก็บอาหารจากทางวัดคือ
นี่
ทางวัดไม่ได้เลี้ยงนะแต่ญาติโยมมาถึงก็เห็นลิงก็คงน่ารักดีก็เลี้ยง
วันนี้เราก็มากับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผู้ที่อยู่ นะครับ
น้องริน
แล้วทำลายข้าวของ ฉัตรของวัดที่ราคาเป็นแสนสองแสนเขย่าพังหมด
มาดูต้นไม้ใหญ่
นะเรา กฎระเบียบนะที่นี่ห้ามเลี้ยงอาหารลิงนะครับผม
มือปืนนะ วันนี้มีมือปืนคุ้มกัน
ใช่นะครับ
อุทยาน
มันเป็นไฟ
อุทยานต้นวินัยพระเจ้าพระองค์ค่ะ
พระเจ้าห้าพระองค์
850 ปี
850 ปี
ใช่ มีจมูก มีตา มีปากค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้นอะไรนะ มันคือต้น
ปีนขึ้นไปข้างบน
ที่หนูบอกไปตะกี้นี้ค่ะ
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม นี่เหนื่อยใช่ไหม
มันย้อน
ไม่แต่ตัวมันใหญ่นะ
อันดับ5ของประเทศ
อ๋อใหญ่ใหญ่อันดับ5ของประเทศ
ใช่
อ๋อ มาทุกจุดต้องขอทุกจุดนะฮะ
เอาหนีเข้าไปไหนอ่ะ ไม่มีเนาะ นั่นไงหางมันเห็นละนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อันนี้ยิงเพื่อ ขับไล่ ไม่ให้มาก่อกวน
เรียกลุงมาไหม
ไปหามา
ที่นี่กัดเหรอ มันกัดเหรอ
บางตัวก็กัดค่ะ
อ๋อ บางตัวกัดใช่ไหม
แต่ดูจากหน้าตาตัวนี้มันจะกัด
อ๋อ
พี่นิกวิ่งออกไปเลยไปเรียกตาน้อยมาได้ยินเสียงตาน้อยก็ไปหมดแล้ว
ต้องเรียกกันน้อยหรอกไปเรียก
ตาน้อยไงเขามันได้ยินเสียงก็ไปหมดแล้ว
เนี่ยแค่เดินขึ้นไปบันไดนี้ดูก่อนว่ามันอยู่หรือเปล่า แต่เขาหาว่าเรา
ฮะนี่ อันนี้ไปเรียก นี่ อันนี้มือปืนอาชีพมา
โอ้
ว้าว
เอ้าไม่คุมข้างหลังบ้าง
นี่
ยังไม่ทันยิงโดนเลยร้อง เนี่ยโดนได้ไงวะ เนี่ยมันอยู่บนหัวเนี่ยลุงมันมาแล้วนะ
นั่นไง
มันรู้ว่ามีคนอยู่จะกระโดดข้าม
เนี่ยเราก็จะเดินตาม มือปืนมานะ
อุ้ยนั่นไงตัวนั่นไงตัวใหญ่ชิบหาย
เดินไปนี่ก็ ต้องคอย ระวังนะ โอ้สูงเลย
ข้างบนมีเพราะมันกระโดดข้ามหาเราอยู่
วิวด้านบน
มันน่าจะอยู่ตรงที่พระธาตุสีขาวอยู่
อันนี้นั่งรอก่อนก็ได้
ว้าว
ที่นั่ง
นี่ อันนี้เดี๋ยวให้มือปืนขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ
เขาบอกว่าติด มีรอยเชื่อม5จังหวัดจังหวัดอะไรบ้างครับ
อ๋อตรงนี้ค่ะ
ครับอ๋อ
สัญญาณจากมือปืนบอกว่าขึ้นได้ ปิดท้ายใช่ไหม
ปิดท้ายค่ะเดี๋ยวมันเหมือนได้กินนี้เพราะตัวนั้นมันแบบกัดด้วย
อ๋อแสดงว่าลิงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมพี่นึกว่านิดเดียว
เป็นบางวันบางวันก็ไม่มีบางวันก็มี
บางวันก็ไม่มี
ใช่เพราะตอนเช้าตั้งร้านค้าอยู่ดีๆคุยโทรศัพท์อยู่เอาขนมไปกินเลย
อ้าว
ไม่เป็นไรหรอกชิ้นเดียว
หยิบขนมไปกินเลย
ใช่
อ๋อ นี่แหละฮะ
เดี๋ยวข้างบนวิวจะสวยค่ะ
คนกับสัตว์ป่า อยู่ด้วยกันก็จะมีทะเลาะกันนิดนึง ใช่ไหม โอ้ นี่คือน่าจะทำยังไม่เสร็จใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะทาสีค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เราเดินขึ้นมา น่าจะ ด้านบน ยอดเขา โอ้ นี่ ว้าว อันนี้ขึ้นมา สักการะด้านบน นี่ ฟ้า เราขึ้นมาก็ จะมีเจ้าหน้าที่ ตัวน้อยนะฮะ คอยอำนวยความสะดวก ไล่ลิง ว่า เดี๋ยว
ตรงนู้นจะคือ
เดี๋ยวไหว้พระก่อน
ธงชาติที่เขาปีนขึ้นไปกันค่ะ นู่นนะคะ
อ๋อธงชาตินู่นเหรอจาก ไหว้พระเสร็จนะก็เดินทางลงกลับทางเดิมนะครับ เราก็จะมี มือปืน เดินนำนะครับ
เพราะอยู่ในต้นไม้
ก็ฝนกำลังลง
เรื่อง
มาละ
แล้วก็ ให้ดูแลพญานาค
วัดที่นี่ก็ เงียบสงบครับ มาได้
ให้ไปอำเภออะไรครับ
นี่เดินไปก็ ระแวงไปนะ แต่ว่าธรรมชาติ สวยนะดูนี่ ว้าว สวยงามนะอันนี้
อ้าวไม่ใช่ มีลงแค่นี้อ่ะครับ
ลงทางนี้ค่ะลงจะถึงเร็วกว่าค่ะ
อ๋อ
มีขอพรอยู่ด้านล่าง
ตอนนี้เราก็กำลังลง นี่จะเป็นป่าเขาด้านหลังนะฮะ
เป็นให้ลุก ก็ถอยหลังได้10 ปี
นี่
10 ปีนี่จะ ไม่ให้มีบุตร
สำหรับใครที่จะมาก็
ใครมีบุตรนี่
ลองดูไว้เป็นไกด์นะครับ
ก็ถือว่าตัดสิทธิ์ ในการทำงาน
เดี๋ยวไปต่อ
ถอยหลังไป10 ปี